ผู้หญิงคนนี้แหละ คือเบื้องหลังความสำเร็จของผม เธอส่งเสียผม จนผมเรียนจบมหาลัย ฮัลโหลซี
พี่คิวใช่ไหม
อืม แล้วทำอะไรอยู่อะ ยุ่งอยู่หรือเปล่า
ก็เหมือนเดิมอะพี่ ก็เก็บผลไม้ในสวนอะ แล้วก็ พี่อะทำอะไรอยู่
อืม พอดีว่าพี่มีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยอะพี่ก็เลยอยากจะขอยืมซีหน่อยได้ไหม
ได้สิพี่ไม่มีปัญหาเลยพอดีช่วงเนี้ยฉันอะเก็บผลไม้ได้เยอะพอจะมีเงินเหลือให้พี่ได้ เอางี้ไหมเดี๋ยวฉันโอนเงินให้พี่ก่อนสองหมื่นถ้าเกิดว่าขาดเหลือยังไงเนี่ยพี่โทรหาฉันนะ
ขอบใจมากนะ ถ้าอย่างนั้นแค่นี้ก่อนนะ พี่ขอทำงานก่อน
โอเคค่ะ
เอ่อ เจ้านายคะ นี่คงเป็นรักแรกของเจ้านายใช่ไหมคะ แต่ดูก็รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ร่ำรวยอะไรทำไมเจ้านายถึงต้องยืมเงินเขาด้วยล่ะคะ
คุณไม่เข้าใจหรอกคุณดาว เมื่อหกปีก่อน
พี่คิว ทำไมพี่ยังทำงานอยู่อีกอะ นี่ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะ พี่ไม่ไปรายงานตัวที่มหาลัยเหรอ
มหาลัยเหรอ พี่ไม่เรียนละ
ไม่เรียนแล้ว ทำไมอะพี่คิว
ก็พี่ไม่มีเงินเรียนไงซี ซีก็น่าจะรู้ดีอ่ะ และอีกอย่างนะ แม่พี่ก็แก่แล้วด้วย แกไม่มีแรงไปทำงานหาเงินมาส่งพี่เรียนหรอก พี่กะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย พี่จะไปหางานทำที่กรุงเทพ
พี่คิว พี่จะทิ้งการเรียนไปจริงๆหรอ ถึงแม้ว่าฉัน จะไม่ได้มีความรู้อะไรมาก แต่ฉันก็พอรู้นะ ว่าการศึกษาเนี่ย มันจะสามารถทำให้เรามีโอกาสมากกว่าคนอื่น แล้วก็อีกอย่าง พี่เป็นคนเรียนดี สอบได้ที่หนึ่งมาโดยตลอดอะ พี่จะทิ้งการเรียนแบบเนี้ย พี่ไม่เสียดายหรอ
ก็ พี่ไม่มีเงินเรียนจริงอ่ะซี ซีให้พี่ทำไงอ่ะ
พี่คิว พี่ต้องได้เรียนต่อ ฉันจะเป็นคนส่งพี่เรียนเอง
ซี เฮ้ย ซีเอาเงินมาจากที่ไหนเยอะแยะ
พี่ไม่ต้องสนใจหรอกว่าฉันไปเอาเงินเยอะแยะมาจากที่ไหน พี่เอาเงินนี้ไปจัดการเรื่องเรียนของพี่เถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก
คือแต่ว่าพี่
พี่คิว ฉันอยู่นี่ทั้งคน เดี๋ยวบ้านเนี่ย ฉันจะเป็นคนดูแลเอง พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไปเรียนต่อเถอะ
ขอบใจมากนะซี ซีไม่ต้องเป็นห่วงนะ ซีสบายใจได้เลย พี่จะไม่ทำให้ซีผิดหวัง คุณดาว เดี๋ยวคุณไปเอาของที่เตรียมไว้ในรถเอาไปให้ซีหน่อยนะ
เอ่อ เจ้านายคะ จิตใจคนเรามันเข้าใจยาก เอาแบบนี้ไหมคะ
อืม ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าอย่างนั้นเอาตามที่คุณว่าเลย
ค่ะ
ซี
พ่อ
นี่มันของของแม่แกเนี่ย แกจะไปไหน นี่แกอย่าบอกแล้วว่าแกจะไปขายแล้วเอาเงินให้คิวมันยืมอีก
พ่อคะ ก็ตอนนี้พี่คิวเขาลำบากอยู่อ่ะหนูก็แค่อยากช่วยเขาก็แค่นั้นเอง
นี่แกส่งมันเรียนจนจบไปสองปีแล้วป่านนี้มันก็ไปทำงานทำการสบายใจเฉิบ รวมๆแล้วที่ผ่านมาหกปี มันเคยโผล่หน้ากลับมาหาแกไหม แล้วนี่ยังมีหน้ามายืมเงินอีก เมื่อไหร่แกจะตาสว่างสักที
พ่อคะ
ซี แกก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ผู้ชายมาจีบแกก็หลายคนแกก็ด่าเขาก็เจิง แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่แกจะได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝากับเขาสักที
พ่อคะ เรื่องชีวิตคู่เนี่ยพ่อไม่ต้องมายุ่งค่ะ แล้วอย่างพี่คิวก็ไม่ใช่คนแบบนั้น หนูเชื่อค่ะว่าเขาต้องกลับมาหาหนู
เฮ้ย
พี่คิว พี่คิวนี่พี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็เพิ่งมาถึงนี่แหละ
เออ ไหนพี่บอกว่าหลังจากที่พี่เรียนจบ พี่จะทำธุรกิจส่วนตัวแต่ทำไมพี่ถึงแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
โอ้ซี ทำธุรกิจในเมืองอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ การแข่งขันเนี่ยมันสูงมาก ทำธุรกิจเนี่ยเหมือนทำสงครามเลยอ่ะ แล้ว ที่พี่กลับมาก็เพราะว่า พี่ทำธุรกิจล้มเหลวอ่ะ ส่วนเงินที่ซีให้พี่ไปลงทุน พี่ก็ใช้หมดแล้ว แถมมีหนี้ก้อนโตกลับมาบ้านด้วย แล้วตอนนี้นะ พี่ก็ กำลังหนีเจ้าหนี้อยู่ พี่ขอโทษนะซี ที่พี่ไม่ดีพอ พี่ไม่อยากให้ซีต้องลำบากกับพี่ พี่ก็เลยจะมาบอกลาซี พี่ไปก่อนนะ
เออพี่คิวพี่คิว ทำไมพี่ถึงพูดแบบนั้นล่ะ พี่พูดอย่างกับว่าฉันเป็นคนอื่นน่ะ อย่าลืมสิว่าเราสองคนเนี่ย โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ฉันน่ะไม่ยอมให้พี่ลำบากคนเดียวหรอก อ๋อเมื่อวันก่อนพี่โทรมายืมเงินฉันไม่ใช่หรอ นี่ นี่เป็นเงินเก็บของฉันทั้งหมด ที่ ฉันขายผลไม้ในสวนได้ พี่เอาไปใช้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าไม่พอเนี่ยพี่บอกฉันฉันจะหามาให้อีก
พี่ล้มเหลวขนาดนี้ ทำไม ซียังทำดีกับพี่อยู่อะ
ก็เพราะว่าฉันรัก อ๋อ พี่คิว พี่กินข้าวมาหรือยังอ่ะเดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้กินนะไป
พี่คิวคะ
มีอะไรดาว
โปรเจกต์ใหญ่มูลค่ายี่สิบล้าน ตอนนี้ลูกค้าพร้อมเซ็นสัญญาแล้วนะคะ เขารออยู่ที่บริษัทค่ะ
ถ้างั้นไปบอกลูกค้าทีว่า ผมยังมีธุระที่ต้องทำอยู่ถ้าเกิดว่าผมทำธุระเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมรีบตามไป
ได้ค่ะ ฉันไปก่อนนะคะ
พี่คิว ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาเป็นใครเหรอ
เออ จริงๆแล้ว พี่ไม่ได้ล้มเหลวอะ แต่ พี่ทำธุรกิจ ประสบความสำเร็จแล้วนะ
จริงเหรอพี่คิว นี่พี่ทำสำเร็จแล้วเหรอ แต่ทำไมพี่ถึงแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
ก็คนในหมู่บ้านเขาชอบดูถูกคนจน เห็นใครรวยกว่าไม่ได้เลยอะ และอีกอย่างนะ พี่ก็ไม่อยากทำตัวเด่นด้วย แต่ สิ่งที่สำคัญที่พี่อยากรู้ตอนนี้ก็คือ ถ้าซีมาเห็นพี่ในสภาพแบบนี้เนี่ย ซี จะยังชอบพี่อยู่ไหม หลายปีที่ผ่านมา ซีทำงานหาเงินส่งพี่เรียน แต่ซีก็ไม่เคยคิดจะคบหรือว่าแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นเลย ซีทำทุกอย่างเพื่อพี่ แล้วตอนนี้ พี่ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ เงินทองพี่ก็มีแล้ว แต่ที่พี่กลับมา ก็เพราะว่าพี่กลับมาเพื่อ แต่งงานกับพี่นะ
ไม่แต่งค่ะ
ทำไมอ่ะซี
พี่คิว แต่งงานเนี่ย มันเปลืองเงิน เงินที่เราเอาไปจัดงานเนี่ยทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะ
ถ้างั้นก็ตามใจซีเลยแล้วกัน
กลับบ้าน กลับบ้าน
ขอแต่งงานแล้วชวนเข้าบ้านเลยเหรอ ฮะยังไงเนี่ย พี่ครับสวัสดีครับ ผมมีสินค้าราคาพิเศษจากโรงงานมานำเสนอครับพี่ นี่เลยครับ ซื้อหนึ่งแถมสามครับ
ไม่เอาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
คุณผู้หญิงครับ ลองใช้ดูก่อนนะครับ ใช้ดีมากเลยนะครับลองดูครับ
ไหน เอามาดูหน่อยสิคะ
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ นี่เลยครับนี่ นี่ครับลองเลยลองเลย นี่ครับลองดูก่อนได้
เขียนดีนะแก ขายยังไงอะคะ
<coughs> ด้ามละเก้าสิบเก้าบาทครับซื้อหนึ่งแถมสามครับผม
เก้าสิบเก้า
ครับ
นี่ แกมาขายปากกาหรือว่าแกมาปล้นกันแน่เนี่ย ขายราคานี้ฉันไม่เอา เอาคืนไปเลยนะ
เออ แต่คุณใช้แล้วอะครับยังไงก็ต้องซื้อครับซื้อหนึ่งแถมสามครับ
ฉันไม่ซื้อ อะไร
กรุณาช่วยเก็บของผมขึ้นมาด้วยครับ
ฉันไม่เก็บ จะทำไม
ก็บอกให้เก็บขึ้นมาไง
เออ เออเออนี่ครับ ขอโทษด้วยนะครับ
มันด่าผมด้วยให้มันขอโทษผมเดี๋ยวนี้
ฉันด่าแกแล้วยังไง แกขายราคาเนี้ยโจรชัดๆ อย่าหวังว่าจะได้เงินจากฉันเลย เดี๋ยวแฟนฉันก็มา ถ้าแกไม่อยากเดือดร้อน ก็รีบออกไปจากที่นี่ซะ
เหรอเอาดิ
เออเออเออนี่คุณผมผมผมขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะปากกานี้เท่าไหร่นะครับเก้าสิบเก้าใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อเองครับ
อะไรแกนี่ก็
อ่ะนี่สองร้อยไม่ต้องทอนครับ
เออก็ได้ ไปเลย
รีบไปเลยนะ แกนี่ก็ อะไร
พี่ว่าเราย้ายร้านกันเถอะ
จะย้ายร้านทำไมพี่ฟู่ พี่ยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า สี่ แฟนแกเป็นผู้ชายภาษาอะไรกัน ยืนดูผู้หญิงที่กำลังถูกรังแกเนี่ยนะ ถ้าเป็นแฟนฉันนะ จัดการไก่หมอนั่นไปนานแล้ว
เจน ปัญหาที่เราแก้ได้ด้วยวิธีง่ายๆเนี่ยทำไมต้องทำให้ยุ่งยากด้วยล่ะ พี่ว่าเราย้ายร้านกันเถอะ
พวกแกไปเลยนะ ฉันจะรอแฟนฉันอยู่ตรงนี้
เจนเราไปกันเถอะ
ไม่ไป
ที่รักเราไปเถอะ
เดี๋ยว อย่าลืมจ่ายค่ากาแฟด้วยล่ะ
มีใครมา
อ๋อ เจนค่ะ
เอาเจน มีธุระอะไรเหรอ
พวกแกต้องไปกับฉันเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ไอ้ผู้ชายเมื่อเช้าอะสิตอนที่พวกแกเดินออกไปมันก็กลับมาหาเรื่องฉันอะแล้วแฟนฉันมาพอดี เขาก็เลยมีเรื่องกันอะตอนนี้เขาอยู่ที่สอนอะ จุดเกิดเหตุก็ไม่มีกล้องวงจรด้วยอะสิพวกแกต้องไปเป็นพยานให้กับฉันนะ แล้วไปบอกตำรวจว่ามันเป็นคนหาเรื่องฉันก่อนไปไปกับฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจนคือ พอดีแม่พี่เกิดอุบัติเหตุตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะเราสองคนต้องไปโรงพยาบาลก่อนแต่เจนไม่ต้องกังวลนะเอ่อเมื่อเช้าเนี่ยพี่
อะไรกัน เรื่องของฉันมันไม่สำคัญเลยใช่ไหม
นี่เจนพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
ไม่คิดจะช่วยฉันใช่ไหม เรื่องเมื่อเช้าพวกเราก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดอ่ะพวกแกสองคนก็ต้องรับผิดชอบด้วย นี่ พวกแกคิดจะเอาตัวรอดคนเดียวใช่ไหม
เจน ฉันกับพี่ฟู่เนี่ยไม่ได้คิดจะเอาตัวรอด แต่เมื่อเช้านี้อ่ะพี่ฟู่ก็ช่วยเธอแก้ปัญหาหมดแล้ว แล้วก็บอกให้พวกเราอ่ะย้ายร้าน แต่ว่าเธอเองอ่ะไม่ยอมดึงดันที่จะรอแฟนอยู่ที่นั่น
ช่วยฉันแค่นี้ไม่ได้ใช่ไหม พวกแกมันเห็นแก่ตัว
เจนพูดอย่างนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ไม่รู้แหละ ยังไงพวกแกก็ต้องไปสอนอกับฉันเดี๋ยวนี้ ฉันจะไปรอหน้าห้องรีบออกมาล่ะ
ไปเถอะไป เงินเนี่ย พี่ไม่ยืมให้แก
วันก่อนผมเห็นเพื่อนพี่เนี่ยยืมเงินพี่ตั้งห้าหมื่นพี่ไม่เห็นพูดอะไรสักคำรีบโอนให้เขาเลย
โอนเงินให้ขุนนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
เขาไม่ได้เดือดร้อนจริงๆเราช่วยให้เขาเนี่ยหายจนไม่ได้หรอกพี่
นี่สินะ ที่เขาบอกว่าเราจะเห็นใจคนเนี่ยก็ตอนที่เอ่ยปากขอยืมเงิน
แล้วแกรู้ไหมว่า ตอนคืนเงินเนี่ย จะเห็นสันดานคนเหมือนกัน
พี่ซี พี่ซี พี่ซี
ว่าไงคุณ
พี่ฟูอยู่ไหม
อ๋ออยู่สิข้างบนอ่ะคุณคะคุณมาหาค่ะ
มีอะไรขุน
พี่ฟูครับผมขอยืมเงินพี่สักสองหมื่นสิครับ
แกจะเอาไปทำไมต้องสองหมื่น
คือว่าบิลบัตรเครดิตผมอะถึงดีลที่ต้องจ่ายวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ ถ้าวันนี้ผมไม่จ่ายเนี่ยผมต้องติดเครดิตบูโรแน่ๆเลยพี่
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่ไปเอาโทรศัพท์มาโอนให้
เดี๋ยวก่อนสิ เงินเนี่ย พี่ไม่ยืมให้แก
โธ่พี่ เงินแค่สองหมื่นเองอะ สำหรับพี่เนี่ยมันเล็กน้อยนะ เออ วันก่อนผมเห็นเพื่อนพี่เนี่ยยืมเงินพี่ตั้งห้าหมื่นพี่ไม่เห็นพูดอะไรสักคำรีบโอนให้เขาเลย พี่ลืมไปหรือเปล่าว่าเราสองคนเนี่ยเป็นญาติกันนะครับ
พี่ฟู่ครับ
มีอะไรคิว
คือ ผมขอยืมเงินพี่ฟู่สักห้าหมื่นได้ไหมครับพอดีว่าแม่ผมเข้าห้องผ่าตัดด่วนวันนี้เลยครับ
ได้สิเดี๋ยวเอาเลขที่บัญชีมาพี่โอนให้
ขอบคุณครับ นี่ครับ
โอเค ได้นะ
ขอบคุณครับพี่ฟู่ ยังไงผมจะรีบหามาคืนให้เร็วที่สุดเลยนะครับ ขอโทษกันครับขอบคุณครับ
แต่มันไม่เหมือนกันนะขุน
เออ คุณคะ มันจะไม่เหมือนกันได้ยังไงล่ะคะ ฉันว่าโอนเงินให้คุณนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าติดเครดิตบูโรขึ้นมาอีกหน่อยจะผ่อนบ้านผ่อนรถมันก็ลำบากนะคะ
ถ้าวันนี้เราช่วยเขา ครั้งหน้าเราก็ต้องช่วยเขาอีก ต่อให้วันนี้เราช่วยเขาไม่ให้ติดเครดิตบูโร แต่ฐานะอย่างน้องคุณเนี่ย จะมีปัญญาซื้อบ้านเหรอ ถ้าเขาเดือดร้อนจริงเนี่ย เราต้องช่วยเขา แต่อย่างเขาเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อนจริงๆ เราช่วยให้เขาเนี่ยหายจนไม่ได้หรอกซี
พี่ฟูครับก็นี่ไงผมกำลังเดือดร้อนอยู่เนี่ยพี่ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
อย่างเรื่องของแกเนี่ย เขาไม่เรียกว่าเดือดร้อนหรอก เรื่องที่เดือดร้อนคือเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อน เรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้ และเราก็แก้ไขมันจนสุดความสามารถแล้ว แต่อย่างแกเนี่ยแกรู้อยู่แล้วตอนที่แกรูดบัตรว่าแกต้องจ่ายวันไหน แต่แกก็ปล่อยปละละเลยจนมาถึงวันสุดท้าย โดยที่แกไม่คิดที่จะหาเงินไปจ่ายให้เขาเลย แกจำเอาไว้เลยนะ มีเท่าไหร่เนี่ยก็ใช้เท่านั้น ไม่ใช่เงินในกระเป๋ามีอยู่ร้อยเดียวแต่จะใช้สองร้อย
นี่สินะ ที่เขาบอกว่าเราจะเห็นใจคนเนี่ยก็ตอนที่เอ่ยปากขอยืมเงิน พี่ซี เนี่ยเหรอ ผู้ชายที่พี่จะใช้ชีวิตร่วมด้วยอ่ะ พอเดือดร้อนมาช่วยอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่พอนะ ยังมีข้ออ้างร้อยแปดพันอย่างอีก
คุณคะ ฉันว่าโอนเงินให้คุณไปเถอะนะคะ อีกอย่างเงินที่คุณขอยืมมันก็ไม่ได้เยอะ เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะคะ
นี่แกรู้ด้วยเหรอว่า จะเห็นใจคนก็ต่อเมื่อเอ่ยปากขอยืมเงิน แล้วแกรู้ไหมว่า ตอนคืนเงินเนี่ย จะเห็นสันดานคนเหมือนกัน นี่แกยืมเงินพี่ไปกี่ครั้งแล้ว มีครั้งไหนบ้างที่แกคืน
พี่ฟู่ พี่รวยขนาดนี้เนี่ย พี่จะทวงอะไรนักหนาเงินก็แค่สองสามพันเอง
แกบอกว่าขอยืม ก็ต้องคืน พี่จะมีเงินมากแค่ไหนเนี่ย มันก็เป็นเงินของพี่กับพี่สาวแกที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของเราไม่ได้ได้มาฟรีๆแกขอยืมแล้วก็ต้องคืน แกไม่คืนแบบเนี้ยแกไม่อายบ้างเลยเหรอ ความเชื่อใจเนี่ย มันหมดไปแล้ว
พี่ฟู่ครับ คือ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมผิดไปแล้วครับ ว่าช่วงนี้ผมลำบากจริงๆนะพี่ พี่ช่วยผมครั้งสุดท้ายได้ไหมครับ พี่คงจะไม่ดูผมเนี่ย ตกระกำลำบากโดยที่ไม่ช่วยเหลือไม่ทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่ ช่วยผมหน่อยนะ
พี่จะช่วยแกอีกสักครั้งก็ได้ แต่พี่มีข้อแม้นะ
ได้ครับ พี่จะให้ผมทำอะไรเนี่ย พี่บอกผมได้เลย
อ่ะ เซ็นชื่อแล้ว
สัญญากู้ยืม นี่พี่ก็รู้นี่ว่าผมตกงานอยู่อะ แล้วพี่แบบ กำหนดระยะเวลาคืนสั้นแบบเนี้ย ผมจะหาที่ไหนมาคืนให้พี่ทันน่ะ พี่ทำแบบนี้เหมือนพี่กำลังบีบผมอยู่เลยรู้ไหม
พี่บีบแกยังไงว่ามาสิ แกก็แค่ไปหางานทำ และเวลาสองเดือนเนี่ยมันก็มากพอที่แกจะหาเงินมาคืนให้พี่แล้ว
งั้นพี่ช่วยฝากงานที่บริษัทพี่ได้ไหมครับตำแหน่งผู้จัดการได้ไหมพี่
นี่แกคิดอะไรของแกอยู่ ประสบการณ์การทำงานของแกก็ไม่มีอะไรเลย ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยแกจะทำได้ยังไง แกฟังไว้เลยนะ ชีวิตคนเราเนี่ย ความเหนื่อยยากความลำบากเนี่ยมันต้องเลือกเอาสักอย่างไหม ตอนเรียนเนี่ยก็ไม่อยากจะตั้งใจเรียน พอโตมาทำงาน ก็กลัวความเหนื่อยยากกลัวความลำบาก แล้วแกกลัวไหม เวลาที่คนอื่นเขาดูถูกแกเนี่ย อดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ยแกเข้าใจไหม แต่ถ้าแกจะรักในความสบายเนี่ย ชาตินี้ ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก